ที่สำคัญที่แปลงนี้อยู่ในผังเมืองสีม่วงนะครับ ก็เรียกว่าผลการได้หลากหลายเลยครับสำหรับราคานะครับ โปรโมชั่นภายในปีนี้ทางเจ้าของ บอกเลยว่าให้ราคาเด็ดมาก ถูกจริงๆ ถูกมากนะครับ ผมไปเช็คในพื้นที่ที่ติดกับถนนแนวถนนของพหลโยธินนะนะแปลงนี้ถือว่าราคาถูกสุด แล้วถูกอย่างมากด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับแปลงอื่นนะครับ เท่าไหร่ สวัสดีครับผมมาร์ทในหัวทัวร์อสังหานะครับ ช่องรายการเกี่ยวกับอสังหาไม่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์เพื่อการลงทุนครับ
ก่อนที่ท่านไปรับชมทรัพย์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องนายหัวทัวร์อสังหา และเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน by ไอ คิว ไอ ด้วยครับ
ช่องนี้ครับ จะได้เจาะข้อมูลรายละเอียดของทรัพย์แต่ละอย่างให้ท่านได้ติดตามได้รู้แจ้งรู้ลึก ว่าทรัพย์ชิ้นนี้มีข้อดีอย่างไร ไม่ว่าในกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือต่างจังหวัดไหนว่าไปครับ สวัสดีครับ ผมมาดนายหัวทัวร์อสังหานะครับ มาแล้วนะครับสำหรับนายหัว ที่จะมานำเสนอคลิปดีๆให้ท่านได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมาคลิปนายหัวได้ลงไปน้อยหน่อยอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ได้ติดตามนายหัวนะครับ ด้วยเหตุผลที่มีความจำเป็นจริงๆนะฮะเนื่องด้วยว่าช่วงเดือนที่ผ่านมามีฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับในการถ่ายทำคลิปวิดีโอของนายหัวนะครับนอกจากมาอยู่สถานที่ลักษณะนี้แล้วนะครับ มันมีภาพโดรนภาพมุมสูงด้วยนะครับซึ่งไม่สามารถขึ้นบินโดรนได้นะวันนี้ฤกษ์งามยามดีเป็นวันที่แปดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มาอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับและจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือริมถนน พหลโยธินหรือทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับเรียกว่าถนนสายนี้เป็นถนนสายหลักของประเทศนะครับที่ มุ่งสู่ไปทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็เรียกว่ารถสัญจรแน่นตลอดเวลานะครับ วันนี้นะครับนายหัวก็จะมาแนะนำที่ดินแปลงสวยๆริมถนนพหลโยธินนี้แหละครับ คนที่กำลังมองหาที่ดินแนวถนนพหลโยธินนะครับ แปลงนี้เลยครับต้องไม่พลาดนะครับ มีอะไรดีๆนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ อยู่ในพื้นที่สีม่วงนะครับและหน้าที่ดินเนี่ยก็กว้างนะฮะที่เหมาะกับการลงทุนเหมาะกับการเปิดกิจการต่างๆได้เลยนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรมาดูกันครับ นี่แหละครับแปลงด้านหลังผมเนี่ยครับเป็นแปลงที่ผมจะแนะนำนะครับ ที่แปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ สามงานกับ สิบเจ็ด ตารางวากว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นแปลงที่กลางๆไซส์กลางๆนะครับ ตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ตรงช่วงกมที่ แปดสิบแปด ของถนนพหลโยธินนะฮะหรือเรียกได้ว่าห่างจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในกรุงเทพมาถึงที่แปลงนี้ระยะทางเพียง แปดสิบแปด กิโลเมตร การเดินทางก็ไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ห่างจากตัวตลาด อำเภอหนองแคนะครับเพียงประมาณ ห้า กิโลเมตรกว่าเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ไปนู่นเลยฮะหินกองครับ ตรงนั้นก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรฮะ ตรงพื้นที่ตรงนั้นก็จะมีถนนสายมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชแล้วก็จะมีจุดขึ้นลงทางด่วนหรือว่าด่านเก็บเงินนะฮะที่ เราไปใช้บริการได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีถนนสายหลักอีกสายหนึ่งเขาเรียกว่าถนนสายสุวรรณสอนนะครับ เป็นถนนที่ เชื่อมของภาคกลางไปสู่ภาคตะวันออกนะครับ เรียกว่าพื้นที่ของอำเภอหนองแคนี้เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของการเดินทางก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือไปตะวันออกนะฮะหรือภาคอีสานนะครับ ก็ต้องผ่านอำเภอหนองแคนะครับ และในอำเภอหนองแคนี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งงานแหล่งอุตสาหกรรมแหล่งกิจการต่างๆมากมายนะครับ มีนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆอย่างเช่นนิคมอุตสาหกรรมเหมราชนะครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นแหล่ง งานแหล่งเปิดกิจการแหล่งลงทุนนะครับ ที่สำคัญที่แปลงนี้อยู่ในผังเมืองสีม่วงนะครับ ก็เรียกว่าเปิดกิจการได้หลากหลายเลยครับอุตสาหกรรมหนักก็สามารถลงได้นะครับ คุณจะเปิดอะไรฮะ โชว์รูมรถปั๊มน้ำมันโกดังแวร์เฮาส์ได้หมดเลยครับ มันอยู่ริมถนนด้วยนะครับแล้วก็ที่ดินของเขานะตรงนี้นะฮะเป็นที่ดินที่ทรงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีหน้ากว้างถึง เก้าสิบห้า เมตรโดยประมาณและก็ลึกเข้าไปด้านหลังนู้นนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ทางด้านขวาผมนะครับ มีโชว์รูมรถโตโยต้ามีปั๊มน้ำมัน พี ที และส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เรียกได้ว่าสภาพแวดล้อมด้านหลังนู้นก็เป็นอะไรฮะเป็น พื้นที่ชุมชนของบ้านพักอาศัยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ถือว่าเป็นพื้นที่ทำเลทอง ก็ว่าได้นะครับ สำหรับราคานะครับ โปรโมชั่นภายในปีนี้ทางเจ้าของ บอกเลยว่าให้ราคาเด็ดมากถูกจริงๆถูกมากนะครับ ผมไปเช็คในพื้นที่ที่ติดกับถนนแนวถนนของพหลโยธินนะนะแปลงนี้ถือว่าราคาถูกสุด แล้วถูกอย่างมากด้วยนะครับถ้าเทียบกับแปลงอื่นนะครับ เท่าไหร่ นะฮะ ก็คือไร่ละสามล้านห้าแสน ต่อไร่เท่านั้นเองนะครับถือว่า ให้ราคานี้ภายในปีนี้เท่านั้นนะครับ หากสนใจก็สอบถามรายละเอียดนะฮะหรือจะมา เช็คข้อมูลให้ผมมาชี้แนวชี้เขตก็ติดต่อมาได้นะครับ กับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สอง นะครับนายหัวตัวขายินดีให้บริการให้คำแนะนำนะครับ เป็นไงครับสำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วตามรายละเอียดข้อมูลต่างๆที่ผมให้ไปแล้วนั้นนะครับท่านเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีศักยภาพเอามากๆนะครับทั้งในเรื่องของทำเลเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งของที่ดินนะครับสภาพแวดล้อมต่างๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ ที่ที่ติดถนนพหลโยธินอย่างนี้และอยู่ในผังเมืองสีม่วงถือว่าหาได้ยากเอามากๆนะครับสำคัญที่สุดว่าราคานะครับขอย้ำอีกทีว่าราคาขายเพียงสามล้านห้าแสนบาทต่อไร่เท่านั้นแต่ก็ต้องบอกว่าราคานี้จนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับหากคิดว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการลงทุนเหมาะกับการซื้อเก็บไว้นะครับเป็นทรัพย์สินนะครับติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สอง นะครับผมยินดีให้รายละเอียดให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหากท่านจะนัดผมมาดูที่ดินนะครับให้ผมมาชี้แนวชี้เขตของที่ดินแปลงนี้ได้เลยครับผมยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่ติดตามผมนะครับดูจนจบคลิปนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากขึ้นไปอีกนะครับที่ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องนายหัวทัวร์อสังหานะครับ คลิปต่อไปเจอกันที่ไหน รอติดตามก็ได้เลยครับผมจะมีคลิปให้ท่านได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ